ขอคั่นอารมณ์ด้วยข่าวสังคมหนึ่งข่าว
ค่ะ
ปิดท้ายจริงๆ ถ้าใจถึงประเดี๋ยวจะเอ่ยชื่อรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
จริงเหรอ
ซึ่งคุ้มหัวไอ้โทนี่เตียว
จริงเหรออ่ะมานี่ดีก่อนดีกว่า
ครับ
มาตรงนี้ก่อนค่ะ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะคะ หรือเรารู้จักกันว่า โอ อาร์ นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันไปนะคะ มีการจัดงานที่ชื่อว่า Inclusive Growth Day Empower by โอ อาร์ นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นการเปิดกว้างนะคะ ให้กับธุรกิจทุกรูปแบบทุกขนาดนะคะ ได้มาร่วมมือร่วมคิดเห็นพูดคุยเปิดมุมมองต่างๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โอ อาร์ จัดงาน Inclusive Growth Day Empower by โอ อาร์ ตอกย้ำวิสัยทัศน์เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน อีเวนต์สำคัญที่ฉายภาพทิศทางใหม่ของการดำเนินธุรกิจที่มุ่งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติตามแบบฉบับของ โอ อาร์ เปิดเผยเรื่องราว insight ด้วยการบรรยายพิเศษ และเวทีเสวนาจากผู้ทรงคุณวุฒิและนักธุรกิจชั้นนำ Exhibition นิทรรศการพิเศษที่จะเผยมุมมองทางธุรกิจของ โอ อาร์ ใน สี่ ด้าน คือ The Future of Seamless Mobility อี วี พลิกโฉมธุรกิจพลังงานและการเคลื่อนที่ All Lifestyle in One Place ทางเลือกการใช้ชีวิตในอนาคต และช็อปผลิตภัณฑ์จากโครงการไทยเด็ด Global Market Opportunities โอกาสของธุรกิจไทยในต่างแดน รวมถึงเคล็ดลับของคาเฟ่อเมซอนในตลาดโลก และ New Innovation นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน แก้ไขปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยโซลูชันล้ำยุค Showcase Area นำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ Ownership Center เปิดเส้นทางในการสร้างการเติบโตของ โอ อาร์ และ Relationship Station พื้นที่แห่งโอกาสในการ Business Matching โดยไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจของ โอ อาร์ เท่านั้น
เราต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงเรื่องโอกาส ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กคนตัวใหญ่ บริษัทขนาดเล็กหรือบริษัทขนาดใหญ่ อาจจะไปสู่ถึงการได้มีโอกาสการทำธุรกิจร่วมกัน จากที่ทุกวันนี้ทุกคนได้เห็นนะคะ การเติบโตของทางเศรษฐกิจอะค่ะ คือมีการแบ่งแยกขั้วระหว่างคนมีโอกาสทางธุรกิจกับคนด้อยโอกาส จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะในตอนนี้ต้องเปลี่ยนลักษณะการทำธุรกิจ คือมาร่วมกันเพื่อที่จะขยายตลาด เพื่อที่จะหาโอกาสใหม่ และก็ให้โอกาสกับคนทุกเพศทุกวัยทุกธุรกิจนะคะ รูปแบบใหม่ของการทำธุรกิจนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ คือถ้าเราทำให้คนเข้มแข็งได้ บริษัทเราก็เข้มแข็ง สุดท้ายประเทศไทยก็เข้มแข็งขึ้นค่ะ